โคมไฟเจ้าหญิงนั่นเองค่ะ วันนี้พีชอะค่ะ ก็แต่งตัวเข้าธีมเจ้าหญิงอะเนาะพอดีเราอะได้โคมไฟมาใหม่ แล้วเราก็จะบอกว่าวิธีการทำโคมไฟต่อโคมไฟอะไรอย่างเงี้ย โคมไฟเจ้าหญิงที่เหมาะกับผนังอันนี้ของเราอะยังไงไปดูกัน
I like the way you work. Sweat. I like the way you work.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Peachii Peachii อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในธีมเจ้าหญิงค่ะ ให้เข้ากับของที่เราจะมาชวนเพื่อนๆทำในวันนี้ก็คือ เต้นเต้นแชนเกลียโคมไฟค่ะ ให้เหมาะกับธีมเจ้าหญิงแบบนี้เราก็เลยใส่ชุดนี้นะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ พอดีว่า อยากได้โคมไฟ ถ้าหลายๆคนอยากได้โคมไฟที่แบบว่า จะแต่งบ้านสมมติว่าผนังเราเนี่ยทำสไตล์นอร์ดิกไปแล้วเนาะเราก็อยากได้โคมไฟระยะระยะแต่พอดีแบบว่าเหมือนพวกไทยวัสดุหรือว่าร้านอุปกรณ์ก่อสร้างอะคือเขาลดราคานะคะเราก็เลยได้โคมไฟระยะมา อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เราอยากได้โคมไฟที่เป็นคริสตัลอย่างนี้ แต่ว่าอันเนี้ย เนื่องจากเราไม่อยากให้ฝ้าหนักเกินไปนะคะ เราก็เลยเลือกเป็นพลาสติกที่เป็นรูปแบบคริสตัลแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ซึ่งมันลดราคาอยู่ไป หัวที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะยึดกับฝ้าไม่ได้ ต้องไปซื้อ ตัวแปลงมา จ้ะ พอต่อโคมไฟเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาที่เบเกอร์ของบ้านเรานะคะ ก็เปิดดู อันนี้มันแยกแสงสว่างชั้นล่าง ปลั๊กชั้นล่างออกจากกันเนาะ เราก็เอาคัทเอาท์แสงสว่างชั้นล่างลงค่ะ เพื่อที่จะ save เนาะ เวลาเราต่อไฟกันไฟ มาช็อตเราเนาะ เนื่องจาก รูที่เราอันนี้เราก็ มันมีรูนะคะ เราก็จะทำการปิดรูตรงนี้ เราจะพาไปดู รูปแชงกะเลียของเรา อันนี้เป็น แชงกะเลีย ที่เราทำนะคะ แต่เริ่ม พอมองแบบนี้แล้วมันก็เข้ากับ ผนังนี้ที่สุดเลย ซูมไปจ้ะ นี่จ้ะแชงกะเลีย เวลาเปิดไฟมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน